ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับพลอยอีกแล้ววันนี้พลอยก็จะมาจัดกิจกรรม เย้นะคะ มีรางวัลเดียวนะคะ จะประกาศตอน 30 ซับนะคะ โอเคค่ะ ของที่จะแจกก็จะมีอยู่ 1 ชุดนะคะ เป็นชุดเครื่องเขียนนะคะ นี่นะด้านหลังลายหมีแพนด้านะคะ ด้านหน้า แล้วก็จะมีตุ๊กตานะคะ นี่ผูกโบสีชมพูนะคะ นี่นะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือมีชุดเดียวนะคะ อันนี้ เอาไว้เสียบดินสอนะคะ น่ารักดี แล้วก็มีปากกาน้ำเงิน ปากกาแดง แล้วก็ดินสอลายตัวการ์ตูนน่ารัก แล้วก็มียางลบนะคะ โอเคค่ะ กติกาก็มีอยู่ว่านะคะ ให้กดไลค์ทุกคลิปค่ะ แล้วก็สำคัญมากให้กด Subscribe พลอยนะคะ แล้วก็ไปกดติดตามอีก channel หนึ่งนะคะ เป็น channel กวางซ่า Channel นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษนะคะ บ๊ายบาย